มันดีสอจริงๆนะพ่อ มันเขียนได้จริงๆนะ
นี่ดินสอไง แล้วแล้วถ้าดินสอขนาดนี้กบเหลาดินสอต้องขนาดไหน
ไม้บรรทัด
<laughs> ซื้อใหญ่ๆไปตีเฌอแตมดีกว่าไหมทัดอะเล็กไป
ก็เราว่ามันเล็กไปไงเนี่ยเราเจอนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดแต่ยังไม่พอโยตีเฌอแตมมาต้องอันนี้
เออ เออนี่คืออะไร
มันอาจจะเป็นอันที่ไว้ติดผมแล้วก็
โดนัทจริงจริง
แบบ you know you know
มันคือโดนัททำผมมาจุกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตรงกลางอ่ะมันเป็นรูเนี่ยเอาใส่เข้าไปกลมๆอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหมมันก็จะอยู่รอบผมนี่ก็เอาผมให้มารอบๆรอบๆผมก็จะเป็นโดนัทสีดำๆไงอ่านก่อนนะ
นะ
ไฟช็อต
ไม่ใช่กูเขียนว่าฟองน้ำล้างจาน เกือบไปทำผมไปตั้งแล้วอะ วันนี้นะคะแม่มาเดินเพราะว่าจะซื้อของให้เฌอแตมเปิดเทอมเฌอแตมจะเปิดเทอมแล้ว
อืม
จะเป็นเด็กปสามเทอมสองแล้วนะคะ
หลังจากไม่ได้ไปเรียนมานานนับปี
นานมากจำโรงเรียนไม่ได้แล้วเนี่ยโยตังปิ้งย่างสองร้อยกว่าบาทเองอะ
เออ
เฮ้ยรถเข็นนี่ก็ดีอะเนี่ยไปเข็นที่บ้านเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็ดีอะเนี่ยเป็นบันไดด้วยเป็นเก้าอี้ด้วยโยเอาไปนั่งแล้วก็เป็นบันไดไปปีนตรงชั้นสูงๆได้ด้วยอะ
งั้นขยาย
มันขยายอย่างมัวเลยค่ะดูสิคะ
มันก็ต้องให้ได้ระยะสิแตมก็เอาอันเนี้ยไปทำเลนส์สิแตมได้ดูตาโตขึ้นมาเลยมาเป็น
เออนี่ไง
โห
เด็กตาโต
ยังเห็นอะไรไม่ชัดเลยอ่ะ
เอ้า
อันนี้อะไรเนาะ
ไฟฉายดึงเชือกข้างหลังแต่ไฟมันไม่ติดอ่ะอันเนี้ย
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า
สแตมนี่ติ่งตรงนะดูซิมีอะไรไปให้หมากัดเล่นบ้างไหมอ่ะ
อ่ามันมันดูรู้หรอก
นี่ไง หนูอันนี้ของเล่นแมว
อันนี้ของแมวนี่ที่เก็บอึหมา
อืม
ไว้เวลาเราเก็บอึหมาไง
อืม
ปึ๊บอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราดูอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะเราจะซื้อโบติดผมด้วยเพราะว่า
อ๋อ
ต้องเป็นโบเรียบร้อย หาโบสิโบสีสุภาพ
อ๋อ โบสีสุภาพสีอะไรเหรอเฌอแตมพ่อเกิดมาเคยได้ยินแต่สีแดงเหลืองเขียว
ก็สีน้ำเงินดำน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยเราว่าได้นะมีลายนิดนึงแต่ว่ามันก็สุภาพดูดิอันนี้มีเพชรอันนี้ไม่มีเพชร
ราคาเท่ากันปะ
เท่ากันนี่มันอยู่ตรงนี้สิบสามบาท
เออ งั้นเราก็ซื้อไม่มีเพชรสิ
ฮะทำไมอ่ะ <laughs> เราควรจะซื้อมีเพชรเปล่าสีขาวก็มีเพชรอุ้ยเราว่าแปลว่าเพชรของอันนี้หลุดเหรอเอาสีน้ำเงินไปอันนึงแล้วกันเนาะ
<laughs> นี่ก็น่ารักอ๋อ
หนังยาง
นี่มันหนังยาง
อันนี้มีตั้งหลายลายค่ะนี่ถ้าเราจะซื้อเราต้องเลือกลายว่าเราจะลายไหน เอาลายนี้ หยุด
นี่ไงแม่ปูเป้
หยุดก่อนลูกทำไมอ่ะ
เทนลิงเนี่ยซื้อไปสิบอันเอามาใส่แขนอ่ะเป็นเทนลิงในชางชีอะพอเห็นช่องหนึ่งเขาทำอ่ะอย่างเท่
เนี่ย
เออ เทนลิง
เฮ้ยเขาทำดีเนาะ
มาก
เขาคอปปี้ได้ยังไงอะ
นี่ไงเขาใส่เทรนลิงเต็มเลยเอ้ยเขาเก่งนะโอ้โหนี่
มันออกไปด้วยเหรอเนี่ย
เราหน้าตาจริงจังมากเลย โยเราซื้อกันคนละยี่สิบอันไปเล่นกันอีกบ้างดีกว่า
เออเนี่ยเทนลิง เป็นไงล่ะ
ปริงปริงปริง
เฮ้ยเราเพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้ขายโยเอาไว้บุกำแพงอ่ะนี่ไงโยบุแล้วมันก็เหมือนเป็นพนักเก้าอี้อ่ะนุ่มๆทำกำแพง
อยาก
อ๋อ
เก้าอี้แต่งได้เลยเอาสีอะไรบ้างอ่ะนี่มาถึงแล้วค่ะอุปกรณ์การเรียนค่ะซึ่งแม่ว่าเฌอแตมอาจจะต้องใช้นี่แล้ววงเวียน
นี่วงเวียนเล็กนะ
นี่วงเวียนเล็กวงเวียนใหญ่
มันมีวงเวียนใหญ่
มีวงเวียนใหญ่ด้วยนะเออ
วงเวียนใหญ่อยู่ไหน
วงเวียนใหญ่อยู่แถวฝั่งธนน่ะ
ไม่จริง
เขาอยู่ฝั่งธนไม่ใช่เหรอวงเวียนใหญ่อ่ะ
ไม่รู้ละไม่เคยไปอยู่แต่วงเวียนเล็กนี่แหละเอ้ยอันนี้ก็ดีนะมีไม้บรรทัดครบ เอาอย่างนี้ดีกว่า
นะเด็กมสามเริ่มใช้กันแล้วใช่ไหม
เราว่าเริ่มแล้วแหละเอานี้แหละแต่อยากได้สีชมพูทำไงดีอะ
อืม
ไม้บรรทัด
ซื้อใหญ่ๆไปตีเฌอแตมดีกว่าไหมทัดอ่ะนี่มันเล็กไป
ก็เราว่ามันเล็กไปไงเนี่ยเราเจอนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดแต่ยังไม่พอโยตีเฌอแตมมาต้องอันนี้
เออ เออ
โหไม่พอ
เฮ้ย อย่าเอานะ
เฮ้ยเราว่าอันนี้พโย
เออเนี่ยตีให้หักเลยอย่างเงี้ย
เราจะบอกให้เราอ่ะมีไม้บรรทัดอันหนึ่งดีมาก
อืม อืม
อันเป็นร้อยอ่ะเราใช้มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะใช้มาทุกวันเนี้ยไอ้แต้มทำพังหาซื้อดีขนาดนั้นไม่ได้แล้วด้วยอ่ะไม้บรรทัดเนี้ยมันเป็นไม้บรรทัดงอได้เห็นไหม
อืม
จ๊ะสวยไหมจ๊ะ
ไว้วัดโค้งๆอันเนี้ยใส่กล่องดินสอเอาอันเนี้ยใส่กล่องดินสอเฌอแตมแล้วก็
เฮ้ยแม่ แว่นตาฉันหายไปไหนอะแว่นตาฉันต้องหายไปไหนอะ
ไอ้นี่อยู่บนหัวไง ไอ้นี่เล่นมุก
เมื่อเช้าเราแต่งหน้า แล้วเราเป็นไงคาดไว้อะเฌอแตมเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เป็นตาแม่หาย
แม่ปูเป้ซื้อดินสอให้เฌอแตม
มันดีสอจริงๆนะพ่อ มันเขียนได้จริงๆนะ
นี่ดินสอไง แล้ว
เราเคยซื้อก็ไม่เคยใหญ่ขนาดนี้
แล้วถ้าดินสอขนาดนี้กบเหลาดินสอต้องขนาดไหน
ไม้บรรทัดไปสามอันนะคะอันนี้
แม่ดู คิดว่า little tree
นี่ลิโช
little little
อันนี้เป็นไม้บรรทัดยาวๆข้างหลังมีสูตรคูณด้วย
อืม
อันนี้กะไว้ว่าไว้ที่โต๊ะนักเรียน
เดี๋ยว
เอาไว้ลอกเหรอคะ
ให้เฌอแตมไปตอนเอาไปใช้ตอนสอบ
อันนี้เอาไว้วันสอบค่อยเอานี้ไป ไม่ใช่ไปโรงเรียนนะให้เอาอันนี้ไปอันเล็กพอส่วนอันเนี้ยแม่จะไว้ใช้ของแม่เองมันมีที่จับตรงนี้ไว้เวลาแบบทำอะไร ดี ไอ วาย อ่ะที่มันต้องตัดอ่ะมันมีที่จับตรงนี้มันสะดวกดี
เขาไม่รดน้ำต้นไม้หรือไงทำไมมันดูเหี่ยวเฉา
เหี่ยวเหี่ยวมากเลย
เฌอแตมดินสอนี้มีสูตรคูณอยู่ที่ดินสอเลยเฌอแตมเอาดินสออันไหนอันนี้เป็นสีดำมีลายดาวตรงก้นมียางลบสีแดงอันนี้หลายสีมีสูตรคูณอยู่ที่ดินสอ โอ้ดีมาก
ดึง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 
แล้วเฌอแตมอ่ะเด็กๆเป็นไหมเวลานั่งเขียนอะไรอ่ะชอบกัดดินสอไปด้วยอ่ะแต้มแทะจนหักเป็นแท่งๆเลยอ่ะกัดดินสอ
ดึงดึงดึง
ชาติก่อนเป็นกบเหลาดินสอ
เป็น เรานึกว่าโยจะบอกชาติก่อนเป็นปลวก
<laughs> รู้จักปลวกไหมลูก
รู้จักที่มันชอบกินบ้านเหรอ
อืม
นี่นี่ก็น่ารักเฌอแตมเป็นคัพเค้กอันนี้กดแล้วคัพเค้กกระโดด
อ่ะมันต้องอย่างนี้
อุ๊ย ขอโทษเต็มเต็มแว่นเฌอแตมเลยเมื่อกี้
โอ้โห
คิดออกแล้ว แต่สมุดอันนี้น่ารักมากเลยอะน่ารักปะเอาไหมเอาไปจดอะไรปะ
ยังลบหน้าตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้ยังลบใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ยซิลเวเนียนเหรอเนี่ย
อุ้ยน่ารัก
เลโก้
อ๋อใช้ไปต่อไปได้ด้วยนะเฮ้ย
เป็นยังไง
น่ารัก Wheel of Feel เฌอแตมอันนี้น่ารักมากแม่เอาอันนี้ดีกว่าโอ้
น้องเฌอแตม จะขนไปไหนเยอะแยะลูกฮะ
ทีละสามอ่ะ
เอาออกมาเลือกเหรอ
ยางลบอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะแต่เราว่ายางลบพวกนี้มันลบไม่ค่อยสะอาดไงแต่เราชอบซื้อยางลบไดโซะแต่แบบไม่รู้กินยางลบหรือเปล่าหายบ่อยเด็กๆเป็นไหมอ่ะดินสอหายยางลบหายบรรทัดหายตลอดเวลา
ทุกคนเป็นจ้ะแม่
เล่มเนี้ยน่ารักดีเป็นครึ่งวงกลมแต่เล่มเนี้ยเป็นหนาๆนุ่มๆอ่ะ
อืม
นี่อันนี้ก็ อีกอันหนึ่งนะ
นี่ก็น่ารักอะโวคาโดมีสติกเกอร์ให้ด้วย
อะโวคาโดปั๊ม
เฮ้ยมันมีปฏิทินด้วยอ่ะนี่แม่ได้สมุดแม่แล้ว น่ารักไหม
มันควรเป็นของที่ตา มันควรจะเฮ้ยมันควรจะใช้กับสอนนี้
พอแล้วใช่ไหม โย
อืม
เฌอแตม เฌอแตมบอกว่ามันควรจะใช้กับดินสอนี้ เฌอแตมตอนนี้ที่โรงเรียนใช้ไฮไลท์ยังใช้กับเราใช่ไหม
นะฮะ
ไฮไลท์เนี่ยเขาไว้เน้นคำสำคัญสำคัญในหนังสือไงเวลาอ่านนะแต่เวลาเราเรียนหนังสือนะไฮไลท์ทั้งหน้าเลย
ทั้งหน้าเลยสำคัญทั้งหน้าเลย
<laughs> สำคัญหมด
ครูบอกว่า
ครูว่าอะไรคะ
ให้ไฮไลท์แต่อันที่มันดีอันที่มันแบบว่า
สำคัญ
สำคัญแต่มันไฮไลท์กันทั้งหมดเลยค่ะทุกตัวสำคัญหมดเลยค่ะ
อืม <laughs>
เอาไปสามสีนี้เนาะเอาไปจัดการเองวิชาอะไรตรงไหนไฮไลท์สีอะไรไป เราชอบอันนี้คัตเตอร์จิ๋ว
มันคืออะไร อืม
เอาไว้เปิดกล่องพัสดุไปเอานี้ไปด้วย
อือฮะ
อืม
อือฮะ
ที่แกะแม็ก
อือฮะอือฮะ
อืม
ล่าสุดทำเอกสารเราต้องแกะเยอะมากแกะจนเล็บฉีกเลยมาถึงของเล่นกันแล้วเดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ
ปังปัง ปัง
ลูกเป็ดเป็นกลมๆแล้วก็เดินได้เหรอ
บ้ามันก็ต้องมีตัวนี้ติดไปด้วยน่ารักดีอุ้ยตอนเด็กๆเราชอบเล่นในเกมนี้มากเลยอ่ะ
มันเอาไว้ทำอะไรเหรอคะเนี่ย
เกมแบบเดินข้ามกันไปข้ามกันมาใครชนะนี่มันแบบพกพาได้ไง
ไหน ไหน
นั่นน่ะเหรองูทำไมมันน่ารักจังอะ
เฮ้ย ไม่ เฮ้ยงู
งูลูก
เฮ้ยโยนมันงูมันสั้นมันหายไปสามขีดคอ งูหางกระดิ่ง
เนี่ยงูโบราณน่ะหางกระดิ่งอ่ะถ้าสมัยใหม่เนี่ยหางมันเป็นออดหมดแล้วมันกดติ้งนองติ้งนองหมดแล้ว
เสียงไปเซเว่น
เออ
ดึงดึง
<laughs> นี่อะไรอะเฌอแตม
มันเป็นของอีสเตอร์เอ็กค่ะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือไข่หลากสีอันนี้ของปลอมนะคะทุกคนอย่าเห็นมันเป็นของจริง เฮ้ยอันนี้มันเหมือนแมงวันเลยของเรา
แมงวันเกาะอยู่ มาเดินที่นี่
โอ้ยเจ็บ
มีตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบ
ดึง
ใช่มีทุกอย่างจริง
เกงในก็ยังมีอ่ะคิดดูแล้วกัน
เออ
Pop It เหรอ
แต่บอกผิด
Pop It
ที่นวดเท้า
ยังไง
คือตรงนี้มันจะจุบกับพื้นแล้วมันติด
อ๋อ
แล้วเราก็เอาเท้าขัดขัดขัดไง
อ๋อล้างเท้า
เออเอาเอาเอา
ทุบกับพื้นทุบปุ๊บ
จุบกับพื้นแล้วก็เอาเท้ามาขัดขัดขัดแต่ ทำผม
อันนี้ก็ที่ทำผม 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 อันนี้ก็ที่ทำผม
อันนี้มันปล่อยขัดหม้อแม่รู้ วันก่อนเราจะมาซื้อไม้กวาดกับไม้กวาดใบไม้อันนี้ แต่มันไม่มีก้าน มันเป็นอย่างนี้ เราก็ถามเขาว่าเอาก้านที่ไหน เขาบอกไม่มี คือมันมาอย่างนี้จริงๆ ไม่แต่จริงๆแล้วเรามารู้เอาทีหลังว่าเขามีขายก้านต่างหาก แต่ว่าแต่ละแบบเนี่ยนะ กับก้านอ่ะเกลียวว่าคนละเกลียว คือถ้าจะซื้อต้องมาหมุนแล้วมาลองว่าเกลียวไหนคือถูกอ่ะ
เฌอแตมช่วยบอกทีว่านี่มันตัวอะไร
มันคือ dolphin
มันคือไก่
ไก่
ไก่อะไรล่ะไก่อะไรสีฟ้าจ๊ะ
นี่ไงปากปากไก่
อ๋อเออ
อ่ะอันนี้คือฉลามมันเป็นอย่างนี้ไง
หงอน อุ้ยกระเป๋าใบนี้น่ารักอ่ะ คือเฌอแตมมีอันนี้อยู่ใบหนึ่งอ่ะ แต่เป็นเขายูนิคอร์นแต่มันเก่าแล้วอ่ะเฌอแตมเอาปะ
เอาสิคะ
ไปแทนใบยูนิคอร์นน่ารักนะเฮ้ยน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบ เดินไปเดินมา
แล้วก็ใบเนี้ยใบนี้ดูเหมาะกับวันไปเรียนพละมากเลยอ่ะเฌอแตมน่ารักป่ะวันเนี้ย
น่ารักอันนี้น่ารักไหม
หันหลังสิ
น้องไก่น่ารักไหม
เล็กเล็กไป
ไม่มันไม่ได้เล็กไปไม่บอกพอดี
อันนี้ทรงเหมือนกับแบบนักเรียนญี่ปุ่นอะเด็กญี่ปุ่นอะที่ข้างบนโค้งๆอะเอ้ยนี้น่ารัก
อืม
ใบนี้สวยจังใบนี้เหมือนแบบเหมาะกับไปใส่อะไรต่ออะไรอะสมบัติพัสถานอุ้ย ใส่ขนมแตมก็ได้นะอุ้ยแมวชอบใบนี้เก็บเย็นเก็บร้อนได้ด้วยใหญ่อันนั้นใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอีกเหรอ
เออคือเฌอแตมอะอยู่โรงเรียนกินน้ำน้อยเฌอแตม
จ๊ะ
กระติกเนี้ยเดี๋ยวแม่ใส่น้ำไปให้ที่โรงเรียน
ไอ้ Good morning
ใช่เขาบอกเลยว่ากินน้ำตอนไหน
Hi Hydrate yourself
Hydrate yourself remember your goal เนี่ย
Your glow Keep
เลิกเรียนเฌอแตมต้องเหลือกระติกน้ำต้องหมดอ่ะ
touching แม่จะทรมานฉัน
โอ้ยดูดิมันเปิดออกมาแล้วมีหลอดให้ดูด
นี่มันให้กินกันทั้งครอบครัวหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ เฌอแตมเอาแบบเป็นหลอดหรือแบบกระดก
แต่เพื่อนชินำบอกว่ามันเก่าไปแล้วยังก็เลยจะเอาแบบกระรอก
อ๋อเพื่อนเฌอแตมเขาบอกว่าเปิดมาแล้วมีหลอดดูดอ่ะมันเด็กโตแล้วต้องแบบกระดกอ่ะอย่างเงี้ยโอเคไหม
โอ้โห
อันนี้ได้เนาะอันนี้เนาะ
ได้จัดได้ได้ได้
อุ้ยกระติกนี้น่ารักมีสายสะพายด้วยอ่ะแล้วเป็นทรงถังๆเขาเปิดปึ๊บมีดูดหลอดได้สองแบบมีแบบนี้กับแบบนี้
หรือว่าให้เพื่อนกินด้วย
กินด้วยกันอย่างเงี้ยหรอเงี้ยหรอเออแปลกดีนะ
ดูดแบบเทอร์โบ
ไม่ได้หรอก
พวกกระหายมาก
เสร็จแล้วนะคะวันนี้สำหรับของเตรียมเปิดเทอมของเฌอแตมนะคะน้องๆเปิดเทอมกันหรือยังแล้วเตรียมของกันเรียบร้อยหรือยังคอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะเดี๋ยววันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ